พี่น้อง เข้าป่ามา มาพ้อเห็ดยักษ์เบิ่งติ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดตีนแฮด มาพ้อกับคุณตา อันเพิ่นบ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ป่าเนาะจ้ะ ย่างมาพ้อพร้อมกัน ก็เลยจะให้เพิ่นเป็นผู้เก็บให้ เจ้าของเป็นผู้ถ่ายเด้อจ้ะ เห็ดตีนแฮดเด้อจ้ะนี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ โพดโพโคสังกา แหน่ โพดโพหลายละ มาพ้ออยู่ต้นดู่เด้อจ้ะ ต้นไม้ยังบ่ได้ตายเด้อจ้ะนี่ เพิ่นสามารถเกิดขึ้นมาได้ เพิ่นมีเชื้อเนาะ ต้นดู่ก็มีเชื้อ ก็สิเก็บดอกใหญ่บาดนี้ หันไปเห็นอีกกลุ่มน้อยอยู่ เกิดอยู่ในท่อพี่น้อง อยู่ข้างกันนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเกิดอยู่ในท่อ แต่อยากหัว เหลียวไปเห็นนี่ <laughs> กองจนโพนอยู่ทางในนี่จ้ะพี่น้อง พากันตื่นเต้นขนาด ป๊าด หาในป่าบ่มี ก็เลยออกมา ก็มาพ้อกันว่าสิกลับละจ้ะ ผ่านตรงนี้เหลียวเห็นรถขาวจนโพนอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เพิ่นจิ้มอันนี้ขึ้นมาให้เบิ่งนี่ เจ้าของเป็นผู้ถ่ายเนาะ ดีนะ ถ้ามาผู้เดียวบ่จักสิจับกล้องหันซ้ายหันขวาอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้ไคอยู่ มีเพิ่นมาเนาะ มีสองกอพอดีได้แบ่งกันผู้ละกอละพี่น้อง <laughs> จิ้ม จิ้ม ตั้งท่าอยู่หั่นละบ่จิ้มจักเทื่อ <laughs> มดก็หลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง มด ฝนตกเนาะ มดเพิ่นก็ออกมาหากิน มดแฮงมดง่ามมดคันนะจ๊ะ เบิ่งติล่ะ โงยขึ้นมา นี่ เกิดอยู่ในท่อก็สร้างเป็นเนาะ ท่อน้ำเก่าเนาะ เพิ่นปล่อยถิ่มไว้ นี่ ดอกนี้ประมาณเกือบ 30 ดอกละคิดว่าเนาะ กลุ่มเดียวว่ามันเห็ดญี่ปุ่นจ้ะพี่น้อง ที่เขาเฮ็ดแพ็คขายอยู่ในห้างนะจ้ะ คือกันแฮง ดอกงามแฮง เฮาสิพากันไปเอาดอกใหญ่ ใส่เบิ่งกันเบิ่ง <laughs> เกือบเข้ากะต่าบ่หลมเด้อจ้ะนี่ เพิ่นใหญ่หลาย กะต่าน้อยกว่าเห็ด แต่อยากหัว ก็เลยแบ่งกันถือผู้ละต้น <laughs> ผู้ละกอ นี่ ตั้งท่าแกะเอาเด้อพ่อใหญ่ แกะให้ได้หมดทุกดอกนะคะ จะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน พุ้น โงยขึ้นมามึงเนี่ยพี่น้อง แต่แม่นเพิ่นดอกใหญ่ดอกโต โอ้ย ยกจนสิบ่ขึ้นพี่น้อง <laughs> ว่าแม่น อู้ เกือบ 2 โลแล้วคิดว่านั่นนี่ เพิ่นดอกใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องพุ้น ดอกบักใหญ่ พุ้นนะ นี่ ห้าหกดอกเลยค่ะ ในจุ่มนี่ดอกน้อยเพิ่น ไอ้ดอกบานใหญ่เพิ่นนี่ดอกเดียว อุ้ย น่าสิกิโลหนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง คิดว่าเนาะ จั่งติ เบิ่งแต่ขาเพิ่นในรูปนี่มันยังน้อยเด้จ้ะ ของจริงมันประมาณส่ำแขนนี่ล่ะจ้ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาพ้อ ปาด เข้าป่ามา มาพ้อเห็ดหูหนูพี่น้อง เป็นใหญ่คักแท้ ย่างผ่านไปผ่านมาบ่เห็นเพิ่นจนว่าเพิ่นเปื่อยเบิด สงสัยสิออกตั้งแต่ฝนที่แล้วเนาะจ้ะ นี่ติ เห็ดหูหนู ปาด ดอกใหญ่คักพี่น้อง นี่ เห็ดหูหนูนะคะ ปาด ดอกใหญ่คักแน่แน่พี่น้องเอ้ย เต็มฝ่ามือ เห็ดหูหนู พี่ม้วนนี่เพิ่นเปื่อยเบิดพี่น้อง กินบ่ได้ดอก เปื่อยถิ่มเบิดละ แต่เสียดาย ขอนไม้ยังบุไม้กอ อันน้อยๆอยู่ก็มี อันนี้ก็เปื่อยถิ่มเบิดละพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ โอ้ย เอาไม่ได้แล้ว เปื่อย นี่ก็อีกขอนหนึ่ง อ้าว ถูก นี่ที่ละ นี่ นี่ เปื่อยถืกฝนน่ะพี่น้อง เอาบ่ได้ เห็ดหูหนู โอ้ย มดกะหลายพะโล เป็นอยู่ริมขอนพี่ กะบักหลายพี่น้อง โอ้ มดกะจอพอมด พี่น้อง เห็ดหูหนู ใส่แกงจืดนะคะ อร่อยอยู่ เอ้ย มดกะกัดพอมด โอ้ย มดมานำเห็ดนี่ล่ะจ้ะ นี่ เห็ดตีนแฮด แบ่งกันกับพ่อใหญ่บางหัน คนละกอพี่น้อง เอ้ย เห็ดบ่ทันออกปานใดจ้ะพี่น้อง มันบ่ทันมีค่ะ ออกแค่นี้ล่ะจ้ะ